ไส้ไหอยู่หนึ่ง เคยเอาไปตั้งไหเขาจะเป็นไส้ไหเป็น <laughs> อันเอฟซีเอ้ยมาดีกะ ได้แล้วล่ะความฝันคือเก่าล่ะเด้อ
ฟันให้มันคิวคือว่าหันเด้อ
เพราะมันสองงวดแล้วจะเข่าบนล่างในสองงวดแบบซ้อนๆนะครับเด้อ บัดนี้คือไปฝันจังซี่พี่น้อง ฝันว่าจะเขาได้ไปจับใบดำใบแดงปาเด็กหน่อยวันนี้แม่
โอ้จะเป็นทหารมาต่อไป
เอออยากเป็นทหารของเขาที่เป็นที่เป็นเบิ้งคลิปหลายอย่างไรบุ
ป้า อืม
ยังมาขึ้นเลยฝันว่าจะเขาไปจับใบแดงใบดำนะครับ อ่า ว่าเป็นเด็กหน่อยเสยวันนี้ป้าที่เป็นสร้างแท้ครับดอก
เออให้ทำได้เสียจวนมาเนี่ย อันเพื่อนสิไปคัดเรียกทหารต้องอายุเท่าไหร่
สองหนึ่งมาสั่น อายุ
อายุสองหนึ่งว่ะ
เออปะไปจับใบแดงน่ะเออไปจับใบดำใบแดงได้ใบแดงอีหลีครับ
ป้าเป็นผู้โชคดี
เออได้ใบแดง เออนายจวนสาริโทว่าสั่น ได้ใบแดงสองศูนย์หนึ่งมาสั่นป้าที่เป็นสั่น เป็นสร้างว่า
ป้าเพื่อสองศูนย์หนึ่งมาสั่น
ว่าป้าเนี่ย ท่านจะว่าให้เลขเลยที
ปกติเกณฑ์ทหารยี่สิบเอ็ดปีเห็นบ่ ยี่สิบเอ็ด
แมน
เสียจนคือฟันคิวเลยบัดนี้
แล้วก็ฝันว่าได้ไปจับใบแดงใบดำแต่ว่าเขาก็ของเพื่อนว่ามีหมายเลขเด็กของเจ้าของไปยังคือมีหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเด้อ สองศูนย์หนึ่ง ถ้าจะวิ่งเนาะ เอาคิดว่าจะให้เลขวิ่งเนาะ
เอาชุดไปยัง
เลขวิ่งเอาอย่างซีเด้อเอาเอาศูนย์ครับเอาศูนย์ซะอันดับหนึ่งอันดับอันดับสองคือสอง
ศูนย์กับสองนะคะ
ศูนย์กับสองครับ อาจจะเป็นศูนย์หนึ่งหรือสองหนึ่งก็ได้เลขวันนี้เนาะ
หรือสองศูนย์นำก็ได้แม่นบ่
เออเออแล้วแต่เพิ่นมักแต่ว่าอัน ขอโทษหลายที่มันจะเข่าบนล่างอีกล่ะ
เออ
กากากา ขอโทษล่วงหน้าเด้อให้
สาธุสาธุ
เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง ให้เหลือเงินเรียนสงกรานต์แล้วจังซื้อเด้อ เออสุดพ้นดีปลดสินเด้งอนเนี่ย
โอ้ปลดปลดเปียงหนี้สินแม่นบ่
เออปลดมีสินให้หมด เอ่อจงไว้ถ้าซื้อตั้งแต่ เออเอองั้นรัฐบาลให้เนาะเอาเอาเอา
ยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
เออเอาศูนย์หนึ่งซะ
มากแม่นบ่ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดไปให้ที่เด็ดไปเลย
เออศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดให้ทีเด็ดไปเลย
เออโอเค
ตรงเป๊ะบัดนี้บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์
เอาเอาเอา ให้ เอฟ ซี ระมัดระวังการซื้อเด้อซื้อให้มันถือโลดซื้อนะ
จะไปยายแม่นบ่
อย่าไปยายซื้อแล้วก็ให้ได้โลด เอาเอาอวยพรให้เพิ่นบอ
เอาไว้พรเสียจวนไว้พร
อายุวันโนสุขังพลังนะครับ
สา
เออขอให้ เอฟ ซี ลำลำด้วยด้วยเด้ออย่าเก็บอย่าไข่อย่าจน เออให้สุขภาพแข็งแรง ให้จิตใจแข็งแรง
เออเรียกว่า
ให้เออให้ครอบครัวอบอุ่นนะครับให้ร่ำให้รวยทุกคนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้เสี่ยจวนนะคะเอาผ่านไปนะคะเสี่ยจวนมาสรุปให้แล้วนะคะก็คือเพิ่นฝันว่าเพิ่นไป
เออครับ
เกณฑ์ทหารเพิ่นเกณฑ์ทหารเนาะ อายุยี่สิบเอ็ดปีเพิ่นเพิ่นเพิ่นยอเพิ่นยออายุเพิ่นลงค่ะ เสี่ยจวนยอดยุ <laughs> ยอดยุไปจก ไปไปจับใบดำใบแดงได้ใบแดงว่าสั่น ได้เลขเลขหมายมีสองศูนย์หนึ่งแม่นบอกของเสี่ยจวนค่ะสองศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็ มีสองศูนย์หนึ่ง ทางหาสิแลนสิวิ่งก็คือมีสองกับศูนย์บ่
สองกับศูนย์ครับผม
ค่ะสองกับศูนย์ที่นี่พิจารณาบัดนี้แม่ครู่ก็สิสรุปให้ ที่แม่ครู่คำนวณมานะคะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่สิบสามนะคะวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกแม่ครูติดงานนะคะเด้อสรุปให้มื้อนี้เลยค่ะมูจักว่ามาตัวใดวันนี้เขาแท้แน่นอนฝันคักฝันแน่ฝันเห็นแต่ศูนย์ในคนนะคะ
ครับผม
แล้วก็ฝันเห็นคนตายนะคะฝันเห็นคนตายเพิ่นดอยมาแต่บ่ใส่โลงเด้ผู้ชาย บัดที่แรกเป็นคนธรรมดาบัดที่สองเป็นหมอว่าซั่น ค่ะขึ้นขึ้นต่อมากับฝันอีกฝันเกี่ยวแต่กับคนตายนะคะ ของแม่ครู่ คำนวณออกมาแล้วได้ห้ากับศูนย์
ห้ากับศูนย์ครับ
เพราะเสี่ยจวนได้สองกับศูนย์ค่ะอาพิจพิจารณามันตรงกันอีกแล้ว ถามครูครูว่ามีอยู่ว่าสันของแม่ครูมีศูนย์อยู่ว่าสันว่า อ่าอันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวินิจพิจารณานะคะก่อนจะ ลงมือซื้อหวยอยากรวยเบอร์หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยของเฮาไว้นะคะ คนเฮาอยู่ใดย้อนความหวังนะคะแม่ครูขอให้กำลังแรงใจสู่ผู้สุคนที่กำลังสู่กับงานสู่กับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างส่วนสิผ่านพ้นมาได้นะคะขอให้เป็นให้ว่าแม่ครูเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนสำหรับมื้อนี้วันที่สิบสามเมษายนสองห้าหกแปดนะคะได้เอาวงโป่งล่างหรือว่ากองเงานะคะล่ำถวายปู เรียบร้อยบัดนี้ก็สิแม่นเป็นหน้าที่นางล่ำของเฮาพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองอีกจักหน่อยรอติดตามชมลุงฟ้ากุลาชัยเดินทางมาแล้วว่าสันมาบ่ได้รถติดว่าสันว่า <laughs> สิเขาสิเขาอุดรแล้วล่ะเขาอุดรแล้วแต่ว่าบ่ทันฮอดนะคะค่ะเพิ่น ค่าติดไฟแดงอยู่ <laughs> ค่ะเพิ่นบ่ทันปล่อยไฟเขียว แล่นอย่าแล่นเกินเจ็ดสิบบัวเจ็ดสิบพอดี เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด
ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ลุงป้ามักเขียดสั่นเมื่อคืนไอาทิตย์จ้อยไปไต่เขียดเมื่อคืนเมื่อคืนนี่
ได้บ่ล่ะ
ได้ครับได้
โอ้ ได้เขียนดี
ครับ
ค่ะขอขอบคุณทีมงาน กองยาวของอาจารย์มนตรี มนมนตรียังกับอาจารย์ ฮะวงละครค่ะอาจารย์ มนตรีโรงละครนะคะ วงวง ว่าจะไหนกับว่าว่า
ครับผม
อาจารย์มนตรี
ครับผม
วงละครนะคะ แม่นว่าถูกต้องบ่วัน
ได้ยินข่าวว่างานหลายที่อาจารย์มนตรีช่วงนี้ก็ได้
เออ เออ ต่างแต่พัดเขามาหาปูนะคะเพิ่นกะ
ครับผม
กิจการงานในระบาดเทื่อบางที่ว่าแม่นแตะเลขแตะเบอร์แล้วค่ะมาขอพรปูมาขอกิจการงานมาบนบานศาลกล่าวนะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้สอบผ่านค่ะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเฮาก็มาแก้บาแก้บนเอาวันนี้ล่ำถวายนะคะล่ำถวายปูของเฮาสกันปูอนันตะนะคะพร้อมกับวอนปูขอหวยแล้วจังสีเป็นหน้าที่ของอาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะ เอาอธิษฐานเอาเด้อผู้ใดมามื้อนี้ให้ถึงสองตัวสามตัวตรง ให้วงโปกล่างให้ได้โศกได้มานได้มาเล่นอีกเด้อหัวสิมานี่สาธุ ท่านสิซื้ออย่าไปซื้อหลายเด้อเลขล่ะซื้อแต่เกียรศูนย์กับเกียรหนึ่งก็พอ ค่ะลำบวงสรวงปู่อนันตนาคราชนะคะพร้อมกับวอนปู่ขอหวย อดีตรากุหลาบแดง อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งผ้าย่ำห่วง ขอลำถวายผ่อนเป็นคำกลอนที่สูงสม ลูกขอไหว้เทศไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแกงคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ้นคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้ใบสีแต่งามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าอยู่ตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายทำเบิ่งเยียงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีผ้าก่อนในพอนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงอ้อมน้อมตนทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทพแฟนกายลูกขอลำถวายผู้ฟังถึงโอ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงอ้อมน้อมตนทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทพแฟนกายลูกขอนำถวายให้ปู่ฟังถึงโอ
ครับน้ำมาไปกินแล้วนะลูกเด้อมาเอาน้ำไปกิน เฮ้ย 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 ชุด ชุด ชุด
ค่ะรับบวงสรวงปู่อนันตนาคราชสุโธธนาคราชยุคโมเรานะคะ พร้อมกับ พรพระครูขอหวยนะคะ เอาลำถวายปู่